บ้านเลขที่เท่าไหร่พ่อจะไปดูเดี๋ยวนี้นะ ว่าวันที่หนึ่งบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านที่945เหมือนเดิมทำไมถึง้เป็นอย่างนั้น
โอ อืม
บาทที่โทษยึดบ่ได้ก็วันหลังยึดบ่ได้ก็วันเลขที่9ที่5พ่อไปเบิ่ง ยังไม่ถึงเวลายึด ให้โอกาสเขาก่อนเพราะว่า
อืม
ให้มันเลยวันที่2ทับก่อนไอ้หยังเป็นหยังมันวะ
แม่นครับ
ที่ไปยึดวันที่หนึ่งจังไหนวันเลขที่9ที่5แปลกเนาะ ให้โอกาสเขาให้โอกาสเขาแล้ว ดาวเผายึดดาวเผายึด ฟังเบิ่งวันที่หนึ่งทักกัน วันเลขที่945ไปจังไหนพอได้ที่เขาเสียเอาเราที่ว่าทาง
อืม
วันที่หนึ่งเขาเสียเอาว่าได้ดาวเผายึดเอาดาวเผาที่ทอยแบบ ว่าได้ดอก เอา ว่ากันก้อนถัดว่าที่เรียนถึงว่าอยู่จังไหนมันวะ
ครับผม
ต้องให้โอกาสกัน เดี๋ยววันที่สองค่อยคุยกันเดี๋ยวจะมีมาเคลียร์อยู่ก็บอกเขาไว้ประมาณนั้นวะ คนมันต้องบอกกันได้ไง
ปู ปูมีทับบ่ล่ะปู
บ้าจังไหนกัน
บ้านเลขที่มีทับบ่ครับ
945มีทับไม่มีทับเลย
โอ
อืม
ไม่มีทับอะไรโคโรอยู่นั่นแหละ
้ โคโลเลยเนาะปูเนาะ
เป็นโคโรอยู่ไหม บ้านเลขที่945แปลกเลยเนาะ
ครับผม
ยึดบ่ได้หรอกพอบังหลักเขาว่าได้ยึดหรอก
อืม
ถึงไม่ทางแก้ทางปกอยู่ แก้ปกได้อยู่แล้วหลุดแล้ว
ครับผม
นั่นหลัก ไม่หลักฟังเบิ้งชักการถันตัวเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่เมื่อนี้มือฉันวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่
ที่19
เก้าพอ
วันที่ 19เมื่อมือเมื่อเว้นข้าวอาหารการกินว่าจังไหนแต่พอตกลงว่าจังไหน จะได้กินข้าวน้ำบ่จะได้กินแกงเห็ดเผาน้ำบ่คนนี้ ไปชื่อแกงเห็ดเผาเห็ดเผากะ จังว่ามือนี่มันถึงมีขายว่าอย่างไร วันที่19มีขายอยู่ดิ
อืม
เขามีขายอยู่ดิมึง
อืมมีขายบ่พอ
มาหาแท่งไปหาเราะบางในน้ำตลาดเขามีขายอยู่ เขาให้เป็นถุงใบหูจักวะ
ครับผม
เห็ดเพาะเป็นไข่ๆนั่นนะหูจักเห็ดเพาะวะ
อืม
โอ
อืม้
เห็ดเพาะเป็นไข่ๆเขาเห็ดใส่ถุงไว้เขาเขียนไว้ว่าราคา39 บาท
อืม
39 บาทว่าทานว่า พ่อถืออยู่นี่เนาะ พ่อถือจริงด้วยถามว่ามันอิ่มเหมือนมือเหมือนเป็นเอากับว่าอิ่มหรอ มันกับว่าอิ่มเหมือนมือเหมือนเป็นหรอ39มันวะ
ครับผม
อยากกินฮอดยามมื้อแลงพุ่นล่ะพอ
อยากกินฮอนน้ำมือแรงไปคือแนวอื่นเพิ่มบาท เฮ็ดพอมันได้หน่อยเนาะ
ครับ
39 บาทมันได้หน่อยไปคือแนวอื่นเพิ่มเติมไป เดี๋ยวพอเบิ่งก่อน ถืออีหยังกินแน่ ปลาที่เราน้องงัวมา
โอ้
ปาโต
อ้ายน้องงัวมาแห้งแท้
อืม
โอ้คุมมือได้ละปูเอ้ยน้องงัว
ปลาที่เธอปลาที่เธอรักถามคุณเด้อรักถามคุณเด้อ
ปาโต
รักถามคุณเด้อราคามาแพงคักแท้
อืม
แต่ว่ากินได้หมดมือหมดเป็นจำน้ำได้หมดมือหมดเป็น
มันแซ่บเนาะพอเนาะ
นี่ครับ
มันของแท้เนาะ
อืม อืม
บาทที่เธอถึงนี่ผู้กล้าซื้อว่าหลักแพงป่านนั้น
อืม
ขั้นอยาก
ผู้บางคนว่าแพงป่านไหนกาสิกินหนักว่าทาง
แม่นละพอแม่นแล้ว
แพงป่านไหนกาสิกิน395 บาทคุณ
อืมโอ้ 395 บาทอืม
ป้าดมาขายแพง 395 บาท ลดว่าจะนั่งว่ารถอีกเรื่อง
โอ้ยังลดอยู่
ลดเฉพาะวันที่19 ว่าทาง
โอ
ครับผ้ม
เขาลดหายวิ 395 บาทปกติเขาว่าลดหายวิ
โอ้
ปกติแพงก็นี่นะนะ
ครับ
เมื่อนี้วันที่19เขาได้ลดหาย395ไม่มีลดอีกเอาแค่นี้เขาว่า
เอา
ถ้าเท่านี้ก็เขาลดราคาอะไรที่ 395
โอ้ลดและบ่พอ อืม
ถือว่าลดราคาแบบเขาว่า ได้แค่นี้ล่ะ ลดได้แค่นี้เด้อ
โอ้
395 บาท เฉพาะวันที่19เด้อ
เฉพาะวันที่19เนาะพอเนาะ บ่มีขึ้นมีลง
เฮ็ดเพาะก็ได้ชื่อเราเฮ็ดเพาะได้ชื่อเรา39 บาทเฮ็ดเพาะ
เออ โอ้ยเห็ดเพาะนี่สิแกงใส่หยังล่ะพอเขาสิแซ่บ
ว่าแกงใช้หม้อชัดตัว มันแถบเลยคันว่าแกงใช้หม้อว่าได้หรือเฮ็ดเพาะเขาต้องแกงใช้หม้อ
โอ้ยเสียเปรียบพอแล้วบัดนี้
แม่ว่าค่ะ มาคักว่าไงว่าท่านพอแบบเขาไว้ก่อนได้
<laughs> บ่ทันพอแล้วนี่
แกงใช้หม้อคักคัก
ว่ามันเสียผักหวานไม่แกงใส่ไม่พอ
ว่าแกงโคโล
เออแกงโคโลรถเนาะ
แกงโคโล เท่านั้นก็39 บาทแต่ว่ากินเมื่อไรเมื่อมือเมื่อเป็นเด้อ
อืม
แต่ว่าต้มน้องงัวแต่กินเมื่อมือเมื่อเป็น395 บาท มันเหมือนแต่ยังได้จำน้ำเลยแม่นว่าถวายเนาะ
แม่นพอแม่นครับ
เชิดน้ำพอ
อิ่มหมด อิ่มหมดขั้วเนาะปูเนาะ
ไอ้มัดขั้วสัตว์
อืม
ได้หลายเติบแล้วหรอเบิ่งมันชกหน่อยคือมันได้หลายอยู่
อืมใส่น้ำใส่น้ำไม่หลายเนาะพอเนาะ
เอ้ยแล้วหรอ ใช้น้ำหลายหลายชดเหมือนคือกัน
หมดคือกันนี่โอ้อืมแม่นพอ
มันแคบเนาะ แคบดิ แคบคักหนังว่ะ ได้กินต้มน้องงัวได้มึงเนี่ยกินต้มน้องงัวแล้ว395 บาทว่าที่เขาบักเสียเอกไปยุทธไทยบักเสียเอกว่าที่ไปซื้อว่าเนี่ย
อืม
บักเสียเอกว่าท่านมาบัก
อืม เจ๊เอกไปซื้อให้บ่ปู
ให้บักเสียเอกไปซื้อให้ก็
อืม
เอาอ้าวกำลังถือไป
โอ
อย่าบ่ได้กินน้ำ
้
โอ
มะพร้าวต้อง
้
ข้าแต่เบาเห็นบ่ข้าแต่เบา
<laughs>
ข้าแต่ฝอยมันเป็นจังทันว่าข้าแต่ฝอย หวานโพดหวานเกินหวานโพดหวานเกิน น้ำบักพร้าวกะหวาน ทีนี้คนโศกคนหวานด้วยนะ เอาจังท่านละ เมื่อแล้วถามไป
เบิดแล้วปู่
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานเชื่อผู้ทุกคนนะลูกเด้อ เอาหางไม่ดีไรเดี๋ยวดีไม่แห้ง
สาธุสาธุ
เดี๋ยวดีไม่แห้งเด้อผู้เป็นสะพานบุญให้กระดาษนะลูกเด้อ
สาธุ
เอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานเชื่อผู้ทุกคนลูกเด้อ
สาธุ สาธุสาธุ
นะครับเนาะตามนั้นครับผมพี่น้อง งานเป็นทางการครับสำหรับมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาเลื่อนเลื่อน
ครับ นี่ก็คือเป็นตัวเลขของ มื้อนี้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับอันนี้เป็นสำหรับรายวันนะครับเนาะสำหรับรายวันกับ FC ก็เอาไป ลองมึงนะครับเด้อคือว่าเพิ่นบอกว่ารายวันมื้อนี้วันที่ เนี่ยก็วันที่19บ่19เบิดมื้อ แต่ว่า แกงเห็ดเพาะนะครับแกงเห็ดเพาะหั่นกินได้ครึ่งมื้อ แต่ว่าน่องงัวหั่นกินได้เบิดมื้อนะครับเด้อ กินได้ฮอดแลงฮอด2 ทุ่ม 3 ทุ่มพุ่นละเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ให้ FC ฟังเอาคักๆครับ ฟังเอาคักๆนะครับเด้อค่อย หยิบ ไปทดลองเมืองขั้นผู้มักเนาะครับเนาะมักรายวันนะครับอันนี้เป็นสำหรับรายวันเนาะครับเนาะแต่สำหรับ รายครึ่งเดือน <laughs> รายครึ่งเดือนก็มีเนาะครับเนาะรายครึ่งเดือนก็คือ เป็น945นะครับเด้อวันที่1วันที่2ฮอดวันที่2 945ครับก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะครับ FC รายวันนี่ก็สิมี39กับ395เนาะครับเนาะ39นี่กินได้ครึ่งมื้อครับมื้อนี้ แต่ว่า395กินได้ฮอด3 ทุ่มครับ ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมเด้อ FC เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ครับที่บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่อง นะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะบ่ว่าทุกช่องช่องใดก็ มี ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับเนาะเอา บ้านนี้ก็ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ศักดิ์พารวยขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ